อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในการลดความอ้วนคือ หิวบ่อย หลายคนอาจจะสังเกตเห็นไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรากำจัดเรื่องความหิวไปได้นะอุปสรรคในการลดความอ้วนของเราเนี่ยจะหายไปเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยที่อ้วนเพราะว่าไม่สามารถควบคุมได้ว่าเฮ้ยช่วงเวลานี้นะฉันจะต้องกินข้าวแป้งน้ำตาลน้อยๆแต่ฉันก็หิวมากเลยฉันก็เลยกินข้าวแป้งน้ำตาลเข้าไปเยอะโดยที่ไม่รู้ตัวพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บโหยรู้สึกแบบผิดมากๆเลยดังนั้นผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณควบคุมความหิวได้ปัญหาในการลดความอ้วนจะหายไปเยอะมากเลยนะเกือบทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นวิธีง่ายๆครับคุณต้องลองสังเกตก่อนว่าคุณหิวจากสาเหตุอะไรการที่เรารู้สาเหตุนะครับมันจะช่วยบอกได้ว่าอย่างเช่นการที่คุณหิวเป็นเพราะว่าคุณไปออกกำลังกาย สมมติคุณไปชกมวยมาแล้วคุณใช้แรงอะ ร่างกายเสียเหงื่อเสียกล้ามเนื้อใช่ไหมเสียน้ำมากมายเลยแล้วเสร็จปุ๊บคุณรู้สึกหิวแต่กลายเป็นว่าคุณไปโทษว่าเป็นจากการที่คุณต้องกินข้าวเพราะคุณจะต้องกินข้าวเสร็จปุ๊บคุณก็ไปกินข้าวเยอะแต่คุณก็ยังไม่หายหิวเท่าไหร่เพราะว่าร่างกายจริงต้องการเกลือแร่ต้องการน้ำเข้าไปทดแทนส่วนที่ขาดดังนั้นสังเกตนะครับว่าถ้าคุณเริ่มแค่รู้ว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณขาดอะไรคุณก็แค่ไปแก้สิ่งนั้นนะมันก็จะเป็นการชกที่ตรงจุดแล้วคุณก็จะสามารถลดความอ้วนได้ง่ายขึ้นนะครับแค่นี้เองครับเริ่มง่ายๆครับเริ่มจากการสังเกตว่าคุณน่าจะหิวจากอะไรแล้วคุณก็ค่อยไปแก้ไขเรื่องนั้นแต่สำหรับใครก็ตามที่บอกโอ้โหไม่อยากจะสังเกตเองและอยากจะรู้ทุกอย่างเลยสิบอย่างที่ทำให้เราหิวบ่อยเนี่ยผมแนะนำหนังสือเสียงนะที่ผมทำไว้นานมากแล้วแต่เป็นหนังสือเสียงที่ดีมากแล้วก็รวบรวมความรู้ได้ครบถ้วนเกี่ยวกับเรื่องหิวบ่อยนะครับคุณสามารถพิมพ์ตัว C ตัว F นะครับแล้วก็หุ่นยนต์ผมเนี่ยก็จะส่งข้อความไปทาง inbox ของคุณแล้วคุณก็ไปคุยกับทีมงานได้ว่าคุณหมอทีมให้หนังสือเสียงนะครับหิวบ่อยนะครับจากมูลค่า สามพันห้าร้อย บาทเหลือ สองพันห้าร้อย บาทเฉพาะคนที่ฟังคลิปนี้เท่านั้นก็แคปหน้าจอคลิปนี้นะครับราคา สองพันห้าร้อย บาทแล้วก็ส่งภาพไปให้ทีมงานผมดูนะครับแล้วพอคุณเรียนหนังสือเสียงนะครับแล้วคุณสามารถฟังในรถก็ได้นะครับฟังระหว่างอยู่บนรถไฟฟ้าก็ได้ฟังระหว่างคุณพักเที่ยงก็ได้พอคุณรู้เสร็จปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าอ๋อจริงๆแล้วหิวบ่อยเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบสาเหตุด้วยกันถ้าคุณแก้ได้พอคุณแก้ปัญหาเรื่องหิวบ่อยคุณมีโอกาสที่จะลดความอ้วนได้ถาวรนะครับเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนรักทุกคนนะครับใครสนใจพิมพ์ ซี เอฟ ไว้นะครับขอให้ทุกคนลดความอ้วนได้อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องมาทนหิวอีกต่อไปครับรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ